หลังจากที่ได้ไปรักษาที่บ้านหมอปลามา กลับมาแล้วอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กลับมาแล้วอาการที่ว่าปวดหลังปวดอะไรเนี่ยไม่มีเลย มันมันไม่มีตั้งแต่หนูไปวันแรก วันแรกก็ยังปวดอยู่ ยังใส่บล็อกอยู่ พอวันที่สองกินยาก็เขาทำอะไรทุบหลังอะ ทุบหลังก็รักษาของเขาแหละ วันที่สองหนูก็ถอดบล็อกออก แต่ว่าหมอปลาเขาก็ยังให้ใส่ลูปของเขาอะ
ครับ
ตรงที่เราเจ็บอะ
ครับ
ถอด เอ้ยไม่ให้ถอดเลย ใส่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เขาไม่ให้ถอด
อืม
ก็คือ แต่กลับมาเนี่ยมันก็คือมันมันหายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่มีอาการอะไรหลงเหลืออยู่เลยอะ
อืม
มันไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลย
ครับ อันนี้ทั้งสอง ทั้งสองคนเลยไหม?
ก็น้องนี่ก็ไม่ป่วย
อืม น้อง น้องมีอาการ
ทำ
น้องมีอาการแบบไหนที่ว่า อ่า ก่อนที่จะไปอะครับ
ก็น้องนี่ป่วยบ่อยมาก สามวันป่วย สามวันป่วย ป่วยทีนึงปีที่แล้วนี่ของเขาถึงเจ็ดแปดรอบเลยโรงพยาบาล พอกลับมานี่ก็ที่พักมานี่มันก็จะประมาณ
อืม
ถ้าวันนี้ก็ ก็ถามว่าวันที่สี่ก็ชนเดือนน้องไม่เคยมีไข้ไม่เคยมีอะไรเลย ปากก็มีสีเลือดธรรมดาน้องนี่ต้องปากซีด ซีดหมดเลยเหมือนว่าหนูก็ถามหมอเนาะว่า ถ้ามุดว่าให้เจาะเลือดน้องเป็นโรคซีดไหมหมอเขาก็เจาะไม่เป็นโรคหัวใจอะไรก็ไม่เป็นแต่น้องซีด
ครับ อืม ครับ
อยู่ดีๆก็ซีด มันก็ไม่มันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะมันก็ มันก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะทีแรกหนูยังฟันธงอยู่ครึ่งต่อครึ่ง
ครับ
ก่อนที่หนูจะไปอ่ะว่าจะหายจริงเหรอมันคือยังงี้ด้วยไงมันมันจะหายมันจะหายยังไงเขาจะทำไงให้
อา
พอไปอยู่ได้สองวันเองหมอปลาบอกเฮ้ยมึงทำไรอ่ะกระยกเก้าอี้
อา
ก็มันไม่เจ็บมันก็ยกได้มันทำได้หมด
อืมก็คือเราทำงานได้ปกติแล้ว
แล้วก็ ใช่ทำได้แต่ว่าหมอปลาเขาก็ยังต้องให้ไปหาหมอโรงพยาบาลอยู่คือว่าไม่ให้ขาดการติดต่อใช่
อืม อืมเหมือนแบบควบคู่ ควบคู่กันอ๋อ
แล้วหมอโรงพยาบาลเขาว่ายังไงบ้าง
ก็อย่างที่หนูบอกเลยว่าเมื่อกี้หมอปลาเขาก็ถามแล้วหนูก็เลยเขาถามว่าไปไหนมาหนูก็จะตอบว่าไงอ่ะมันมันก็ไม่กล้าตอบเนาะเขาจะเชื่อเหมือนเราไหมหนูก็ไม่กล้า
อา อา
หนูก็บอกไปอยู่กับหมอปลามาไปทำอะไรเขาก็ว่างี้ก็บอกว่าเขาก็ไปรักษานี่แหละแต่ตอนเนี้ยหนูไม่เจ็บหลังแล้วหนูขอให้หมอส่งหนูไปเอ็กซเรย์ได้ไหม
อา
คือหนูไม่เข้าอุโมงค์อ่ะเอ็กซเรย์อย่างเดียวก่อนหนูก็บอกแบบนี้เขาบอกว่าทำไมถึงน้องอยากเอ็กซเรย์บอกว่าแล้วมันพี่พยาบาลเชื่อไหมว่ามันหายเป็นปลิดทิ้งอ่ะแล้วมันคือว่าเดี๋ยวเพื่อมันจะหายแบบตอนนั้นมันมันเขาว่ามันเสื่อมร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหนูก็เลยบอกว่าขอเอ็กซเรย์เขาก็ส่งกลับไปหาหมอแต่ว่ายังหมอเขาก็บอกว่ามันก็เหลือเชื่อที่ว่ามันหาย
ครับ อืม อา
แล้วพยาบาลเขาบอกว่าพ่อเขาเคยโดนเขาเชื่อ
อา ครับผม
เขาก็ช็อตหนูเหมือนเดิมแหละช็อตเหมือนกับก่อนที่จะไปหาหมอปลาเขาก็ช็อต
อืม
เมื่อวันพุธเนี่ยก็ช็อตวันพรุ่งนี้ก็ต้องไปช็อตอีกก็คือไม่เจ็บอ่ะช็อตก็ช็อตไปสิก็ไม่เจ็บแล้ว
อ๋อแต่ก่อนที่เราจะไปหาหมอปลานี่คือช็อตแล้วเจ็บใช่ไหม
ช็อตหนูอยู่ไม่ได้เลยถ้าลวดอะพูดง่ายๆ
อืมอ๋อแต่
ช็อตคาเครื่องแล้วมันร้องไห้
อ๋อแต่หลังจากที่เรากลับมาจากหาหมอปลา
เขาก็ช็อต
ช็อตแต่เราทนได้
ช็อต ก็มันไม่เจ็บมันก็ทนได้ไม่เจ็บมันไม่เจ็บ
อ๋อคือเราไม่เจ็บเลย อื มแล้วหมอปลาเขาเขารักษาด้วยวิธีไหนแล้วบ้าง
มันไม่เจ็บ กินยา เขามียายาอะไรยาพริกไทยยาอะไรไม่รู้แล้วก็
เป็นยาสมุนไพร
เป็น
ใช่
เป็นสมุนไพรแบบไหนเป็นน้ำหรือเป็นยาต้มอ๋อ
ยาต้มใช่ต้มแล้วก็แล้วก็เขาทำอะไรอะตบหลังทุบหลังอะไรเนี่ย
อ่า
ทำสองรอบต่อวัน
เช้าเย็น
เช้าเย็น เช้าเย็นแล้วก็สวดมนต์ตื่นมาเช้าตีห้าต้องเตรียมตัวหกโมงสวดมนต์
สวดมนต์
หมายถึงเอาสายสิญจน์พัน
อ๋อ
แล้วก็มีหนังสือสวดมนต์เราต้องไปทำทุกคน
อืม
แต่วันแรกที่หนูไปอ่ะหนูไม่สามารถสวดได้
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันมันมันไม่รู้ว่าอะไรมากวนหนูอ่ะหนูก็ถองอย่างเดียวหนูก็ทำแบบ คือมันยุ่งอยู่มันทำไม่ได้อ่ะหนูสวดไม่ได้หนูก็ปิด ปิดหนังสือสวดมนต์มันทำไม่ได้
อืม
มันทำไม่ได้หนูก็เลย
แล้วแล้วแต่วันแรกที่ไปอ่ะไปไปที่นู่นอ่ะที่ว่าไปซื้อขวดอ่ะ แล้วแล้วเจอเจอเราเจอเหตุการณ์อะไร
หนูไปซื้อข้าวรอพี่กลับกันหมดแล้วอ่ะหนูไปซื้อข้าว
อ่า
ไปซื้อข้าวหนังกันอยู่สามคนเหมือนสามคนแบบเนี้ยเคกหัวพอเขาเคกได้ยินมันเคกหัวมันก็เจ็บอ่ะเนาะอุ๊ยอุ๊ยหนูก็แหงน
ครับ
ข้างบนก็ไม่มีแล้วป้าคนที่เขาไปนั่งตรงข้ามกับหนูเขาบอกว่าเป็นเหมือนมือขาวๆแต่ไม่มีคนพูดแล้วก็ขนลุกเนี่ย
อืม
เขาเห็นใช่ไหม
เขาเห็นมือเหมือนมือเคกอ่ะ
แล้วแล้วเราได้ได้ได้สอบถามหมอปลาไหมว่ามันมันเกิดขึ้นจากอะไร
หมอปลาเดินมาพอดีหนูบอกหมอปลาหนูโดนเคกหัวหมอปลาเขาก็ด่าเลยเขาบอกกูไม่ได้กลัวมึงหรอกนะต่อให้มึงจะมาจากไหนมึงจะมาติดตัวคนหรือมึงจะยังไงกูไม่ได้กลัวมึงหรอกเขาว่างี้เขาก็ด่าไปเลย
ครับ อื ม
แล้วหลังจากนั้นมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีหนูไปอยู่ได้สองวันอะไรที่ว่ากวนหนูก็ไม่มี
คือตรงนี้เราเชื่อนะว่าไปหมอปลาสามารถ
ใช่
รักษาโรคได้
ใช่
ที่ทางโรงพยาบาลไม่สามารถ
ใช่โรงพยาบาล
บอกเราได้ว่าเราเป็นโรคอะไร
ดีว่ายังดีนะที่ว่าเจอเคสยายแมงยายแมงก็ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธคือว่าทำไม่ได้หมอปลาหนูก็ต้องพาแล้วมั้งหนูก็ไม่รู้ไง ก็เขาจะส่งเข้าอุโมงค์แล้วอะถ้าเข้าอุโมงค์มันก็ต้องพา
อืม
เพราะว่าไม่สามารถอยู่ได้เหมือนคนปกติเลยอะ
คน
คือขาข้างเนี่ยมันจะเดินมันมันเหมือนว่าเราเดินแต่ว่ามันไม่ไป
อย่างอย่างคนที่มีอาการแบบเนี้ย เราอยากจะแนะนำยังไงบ้างถ้าเกิดอยากจะให้เขาหายโดยที่ว่าให้เขาไปหาหมอปลา
มันก็มันก็แล้วแต่อีกนะถ้าสมมติว่าไม่โดนไม่โดนก็ตัวเองอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอกว่าบางคนก็พูดว่าหนูงมงายเขาพูดนะมีนะหนูกลับมาเนี่ย
อืม
เขาบอกว่ามึงงมงายมึงคิดไปเองว่ามึงจะต้องปวดมึงจะต้องหายหนูยกมือหนูบอกหนูยกมือถ่วมหัวเลยถ้าใครไม่ปวดเหมือนหนูใครไม่เป็นแฟนหนูอะไม่เคยเชื่ออะไรเลยหนูเป็นจนหนูทำงานไปด้วยร้องไห้ไปด้วยมันก็บอกว่าต้องทนต้องทนให้หนูทำงานนิดเดียวคือให้หยุด
อืม
จากคนไม่เคยเชื่ออะไรเลยหนูบอกว่าคนที่มันก็ห้ามความเชื่อใครไม่ได้
แล้ววันเนี้ย
มันแนะนำมันก็แนะนำไม่ได้มันอยู่ที่ความเชื่อของคนอีก
ความเชื่อ แล้ววันนี้หมอปลาทักยังไงบ้างวันนี้
ไม่มีอะไรเลย มีแต่เขาทักน้องว่าเออมันมีสีฟาดเลือด
อ๋อคือปากปากมีสีแล้ว
ใช่ สีฟาดเลือดแล้วน้องก็ไม่ป่วยอีกแล้ว
อืม
ไม่ป่วย
แล้วน้องน้องยังแต่งหน้าเหมือนเดิมไหม
ไม่แต่ง
ไม่เอาแล้ว
ไม่
เพราะของหมด
ที่บ้านก็มีที่บ้านมีนะมันซื้อมาไว้หมดเลยนะยาทาเล็บหมังรุดหมังอะไรไม่แต่ง ใหม่แล้ว
อืม อยากจะขอบคุณหมอปลายังไงบ้าง
อุ้ยมัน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 ตื่นตันซะมัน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 พูดไม่ถูกเลยก็แค่ได้แค่มัน ไม่รู้อ่ะมันสุดคำบรรยายเลยอ่ะ
ไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ใช่ มันสุดอ่ะ
แล้วเขาดูแลเราดีไหมทั้งพี่น้ำฟ้าทั้งหมอปลาทั้งทีมงาน
ดูแลดี
ดูแลเราดีเนาะ
ดูแลดีหมอปลาลำบากยิ่งกว่าเราใครมองว่าเขาสบายเนี่ยลองไปอยู่แล้วจะได้รู้ แกทำสวนตลอดกางเกงขากางเกงแกไม่ได้สบายไม่ได้สะอาดแบบนี้นะ เลอะขี้ดินขี้โคลน
อืม
ไปทำไปทำสวนเพื่อที่จะมาให้คนที่อยู่สองร้อยกว่าคนน่ะได้กินได้อยู่
อ
อืมื
ม
จริงๆหนูไปเห็นมาแหละ เฮียนัทก็เหมือนกันสองคนทำสวนกันเพื่อจะให้พวกที่นั่งสบายๆได้กินน่ะ ถ้าแกไม่ทำแกกลับมาอย่างเงี้ยพวกที่อยู่อ่ะ ลำบากมากๆก็ถ้าแกไม่อยู่ทำสวนน่ะ
แล้วเริ่มต้นนะครับ ที่เราขอความช่วยเหลือมาเนี่ยเราขอความช่วยเหลือผ่านช่องทางไหนมาครับ
ข่าวแกงแล้วก็ เขาก็โทรไปอีกตอนหนึ่งหนูไม่รู้ว่าเขาจะติดต่อกันยังไงคือฮัมมะมาช่วยยายกับตาหนูไม่คิดหรอกว่าหนูจะมาโดนแบบเนี้ย
อืมแต่เราเชื่อเราเชื่อสนิทเลยไหมว่า
แต่ ใช่
ว่าที่หมอปลาทักมาว่าเรามีผี
ใช่เชื่อ
ทีนี้เราเชื่อสนิทเลย
หน้าหนูหนูกลับมาหน้าหนูบอกว่าถ้าหนูพูดหน้าพูดหนูหนูใจเสียเลยนะ นี่ถ้าสมมติมึงไม่ไปอยู่กับหมอปลาหมอปลาไม่ได้มาช่วยมึงก็ลูกน้องเขาว่าน้องอาจจะไม่ไม่ได้อยู่กับเรา
อืม
หน้าหนูอะที่ยังเหลืออีกคนนึงพูดอย่างงี้
แล้วแล้วแล้วเขาเขาเขารู้ได้ไงอ่ะเขา
หน้าหนูเหรอ
อ่า
หน้าหนูเขาก็เชื่อหนูกลับมาหนูก็หนูก็เช่าตะกรุดมาให้แล้วก็รูปหมอปลายังได้มา
อ๋อ
ป้าป้ายาหยาเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าปวดให้เอามาพันปวดตรงไหนคือว่าไอ้มันพันใช่
แปะตรงนั้น แล้วถ้าเกิดเราปวดใจอะ
แปะเลย
<laughs>
ก็บอกว่า
อ่า เราใช้เวลาที่จะไปรักษาที่บ้านหมอปลาใช้เวลากี่วันครับ
หมอปลาบอกว่าไปสองอาทิตย์แต่หนูไปอยู่แค่สามวันหนูก็หายอยู่ได้อาทิตย์เดียวหมอปลาก็ส่งกลับ
หาย อ่า อืม
แต่ว่าก็กินยายาก <laughs> ยากมากเพราะสำหรับน้องอ่ะมันต้องใส่ พี่สาวหมอปลาแนะนำอย่างเดียวว่าให้ใส่น้ำโค้กน้องมันกินไม่ได้มันเผ็ด เผ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ก็ต้องทนกิน ต้องทน ยังไงก็ต้องทน